สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ ผมพามาเที่ยวเป็นโรงงานเล็กๆนะครับ ซึ่งผลิตนะครับเป็นขนมปังนะครับ มีเยอะแยะมากเลยครับ หลากหลายเมนูนะครับ ชื่อ mani mani bakery นะครับ ร้านเปิดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาตอนเช้าจนถึง 1 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ร้านอยู่บริเวณถนนบำรุงราษฎร์นะครับ ตรงปากทางเข้าซายูริคอมเพล็กซ์นะครับ ถ้ามาจากแยกโรงเรียนปรินซ์รอยเยลวิทยาลัยนะครับ ก็ให้เลี้ยวขวามาแล้วก็จะมาที่สันป่าข่อยนะครับ แยกสันป่าข่อย ร้านจะอยู่นะครับ ก่อนถึงทางแยกนะครับ ที่จะเลี้ยวเข้าซายูริคอมเพล็กซ์หรือตรงข้ามกับ ORB นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับ ร้าน mani mani นะครับ เป็นร้านทำเบเกอรี่นะครับ เป็นเบเกอรี่โฮมเมดทำสดใหม่ทุกวันนะครับ ดูให้ดูเบเกอรี่นะครับ พนักงานกำลังทำเบเกอรี่ออกมาแล้วอุ่นออกมาจากเตาเลยครับ น่าทานมากนะครับ วันนี้ก็มาเจอน้องรินซึ่งเป็นพนักงานนะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเบเกอรี่นะครับ ก็นอกจากมีเบเกอรี่ขายแล้วยังมีพวกกาแฟขายด้วยนะครับ ให้ดูขนมเขาน่าทานมากนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสกับปีใหม่นะครับ ก็จะมีขนมที่ออกจากเตาใหม่ๆเลยนะครับ อร่อยมากนะครับ ดูอย่างตัวอย่างนี้ครับเป็นหมูหยองโรนะครับ ราคาชุดหนึ่งก็ 65 บาทนะครับแล้วก็มีพวกเมลอนปังนะครับ ก็ 50 บาทเองนะครับ ราคาก็ไม่แพงและอร่อยด้วยนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ พามาอุดหนุนร้าน SME นะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อช่วยเหลือนะครับในการที่กระตุ้นรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ หลังจากที่ซบเซาจากโควิด -19 นะครับ ตอนนี้โควิด -19 ก็ไม่ใช่โรคติดต่อร้ายแรงแล้วนะครับ หรือโรคเฝ้าระวัง เป็นเพียงแค่โรคประจำถิ่นไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมาทานได้หรือไม่ถ้าไม่ทานก็ซื้อใส่กล่องกลับไปได้ด้วยนะครับรายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันแนะนำร้านอร่อยอร่อยนะครับ อย่างของ mani mani bakery นะครับ ก็เป็นเบเกอรี่แบบโฮมเมดนะครับ มีเตาผลิตเองด้วยนะครับ แล้วก็อุ่นมาหอมกรุ่นจากเตานะครับ อร่อยนะครับ เป็นร้านประเภทที่เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ก็อยากให้มาใช้บริการกันนะครับ ก็มีขนมปังนะครับเบเกอรี่หลากหลายรายการนะครับ มีทั้งมันม่วงนะครับ ไส้ฟักทองถั่วแดงญี่ปุ่น ไส้งาดำนะครับเลมอนชีสนะครับ อธิบายไม่หมดนะครับ ทานวันละหนึ่งรายการนี่ก็ 1 เดือนยังทานไม่หมดเลยนะครับนะครับ ให้ดูรายการขนมปังของร้านเขานะครับ mani mani นะครับ ย้ำนะครับพิกัดอยู่ ถนนบำรุงราษฎร์ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่ มาจากแยกโรงเรียนปรินซ์รอยนะครับจะตรงไปแยกสันมะข่อย ร้านอยู่ฝั่งขวามือนะครับก่อนถึงปากซอยที่เลี้ยวเข้าไปไซยูริคอมเพล็กซ์นะครับหรือตรงข้ามกับร้าน ORB นะครับซึ่งเป็นร้านนะครับขาย อาหารเป็น dinner room นะครับ วันหลังจะไปทำคลิปให้ดูนะครับร้านก็น่ารักนะครับตกแต่งสไตล์เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับหรือเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ ที่ใช้ของประดับน้อยชิ้นแต่น่านั่งนะครับ ก็ให้ดูนะครับร้านเขานะครับสามารถสั่งกลับบ้านด้วยได้ด้วยนะครับมีกาแฟขายด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าผ่านมาทางถนนบำรุงราษฎร์ฝากร้านนะครับขนมปัง นะครับที่เป็นโฮมเมดนะครับน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับไว้ด้วยนะครับเผื่อมาทานนะครับรับรองจะติดใจเพราะ กลุ่นหอมจากเตาเลยนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไป จะพาไปเที่ยว นะครับร้านหรือร้านอาหารนะครับหรือที่เป็น ร้านกาแฟนะครับ หรือร้านที่ขายสินค้าหรือบริการที่เป็น SME ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเผื่อใครผ่านมาจะได้มาใช้บริการนะครับแล้วกลับพบกับรายการผู้พันพาเที่ยวใหม่ทาง TikTok นะครับ YouTube และก็ Facebook ชื่อรายการเดียวกันนะครับ แล้วจะพาไปเที่ยวที่แปลกๆใหม่ๆอีกนะครับสวัสดีครับ